สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Age of War 2 นั่นเอง หลังจากที่เราเล่นในโหมดคลาสสิกความยาก normal แล้วก็ข้ามไป general ครับ เล่นกันในโหมดแม่ทัพไปอีก 2 คน วันนี้เดี๋ยวเราลองเล่นแบบ hard ดูบ้าง ดูว่าจะยากขนาดไหนนะครับไอ easy นี่คงไม่ต้องเล่นแล้วล่ะเพราะเราเล่น normal ไปแล้วเนาะไปลองดูว่า hard จะเป็นยังไง มันจะยากระดับไหนลองดู มาอยู่ที่หน้าจอที่คุ้นเคย เริ่มจากแบบนี้ง่ายที่สุดอ่ะ support unit แล้วก็เอาทองมาครับ ส่ง clubman ออกไป กระบองกระบองพวกกระบองพวกนี้ซัดหน้ากัน เดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะเขาจะปล่อย ulti เขาใส่เราใช่ไหมทำไมเขาไม่ปล่อย ulti ใส่เราครับ อ่ะนี่ไงมาละ มาในเวลาที่ไม่ควรมาจริงๆ ขอบคุณมากพี่น้อง แต่ว่าเราจะไม่ใช้ ulti คืนนะครับ เราจะใช้เป็นเนี่ยแหละ คนเขวี้ยงหินเนี่ยแหละ มันชื่อว่าอะไรเดี๋ยวก่อน มันชื่อ Slinger เออ ส่ง Slinger ออกไปสู้นะครับ จริงๆ ระบบไม่ใช่ระบบจริงๆ โหมด hard นี่มันก็ไม่น่าจะยากกว่า normal เท่าไหร่ไหมโแต่ว่าตอนนี้ทำไมเขาบุกเรายับยับเลยครับ ถ้าเราปล่อยอุกกาบาตลงไปนี่เราก็น่าจะได้ตังค์หลายบาทอยู่แต่ว่าไม่เป็นไร Slinger ถ้ามันได้ยิงพร้อมๆกันนี่โหดนะ เนี่ย ดูมันโยนหินครับผม โยนครั้งหนึ่งนี่3-4คนโยน คือเราไม่ได้เล่นในโหมด General เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีเงินไม่มีทองตกมาใส่เราใช่ไหม เราก็จะไม่ได้เก็บเงินเก็บทอง แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องเก็บก็ได้ ใช้เป็นเนี่ยแหละ Slinger โยนเนี่ยแหละ โอ้โห พี่ก็เปลี่ยนยุคแล้วครับ มาเป็นสปาร์ตาแล้ว เรายังไปไม่ถึงไหนเลย อ้าว เราเปลี่ยนบ้าง เราก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน โอ้โห เปิด ulti ใส่เราอีกแล้ว ตายกันยับยับของเราก็ยังเล่นเหมือนเดิมนะครับ เป็นสายเล้งนะครับ เนี่ยแหละ เล่นแบบสายเล้งเนี่ยแหละสบายใจที่สุด จะพยายามไม่ใช้ป้อมนะครับ ก็เหมือนเป็นการ challenge ตัวเองว่าไม่ใช้ tower no tower นั่นเอง จริงๆ อยากเปลี่ยนไป มันจะมียุคหนึ่งเป็นยุคเทพนิยาย ซึ่งเป็นยุคหลังอียิปต์ ยุคอียิปต์เนี่ยเราต้องเก็บตังค์นิดนึงเพื่อที่จะนำจอมเวทออกมาใช้นะครับ มันเป็น unit พิเศษของเขา ถ้าเราผ่านจอมเวทแล้วไปถึงยุคเทพนิยายได้นั่นจะสบายมาก ในยุคเทพนิยายไอตัวที่มันเป็นนักธนูมันเก่งนะครับ เราควร <laughs> ตอนแรกว่าจะทำ challenge ไม่ใช้ป้อมไม่ใช้อะไรนี่ ตอนนี้เริ่มอยากจะเอาป้อมมาใช้บ้างแล้วเนี่ยจำไว้ว่าถ้าจะข้ามไปยุคอียิปต์ต้องเก็บตังค์พอสมควร เพราะว่า unit เล้งนี่ของเขา unit support มันเป็น unit พิเศษ unit มันสร้างได้เต็มที่ 10 unit เราก็อยู่หน้าบ้านเราตรงนี้แหละครับฆ่าเขาแบบง่ายๆอยู่ตรงนี้ นี่ไง เราข้ามยุคพอดีเลย แล้วก็เอาเป็น unit เวทมนต์ออกมา ตัวนี้ครับ แล้วก็เตรียมอัปเกรดนะ support เล้งครับ1,500เตรียมเก็บตังค์รอเลย เอาแล้วพลหอกโยนหอกของเราก็ยังเหลืออยู่ตั้งเยอะแยะ เออไม่เป็นไรดีละ เหลืออยู่ก็ดี ดีกว่าขาดเหลือดีกว่าขาดครับ เอ๊ะไม่แน่นะ ถ้า unit support เราออกมาเยอะ มันโยนเวทออกมาได้ถูกเวลามาก คือเวทเขายิงแรงยิงไกลนะครับ มันเลยทำให้ได้เปรียบ นี่ถ้าเราเปิด ulti ลงไปทีนึงนี่ได้เงินเยอะเลย สักทีดีมั้ง จัดไปครับสักทีหนึ่ง นี่ไงเงินเบิ่มเบิ่มแล้วก็เอา support เล้งให้เยอะขึ้น เงินไม่ต้องเอาแค่นี้ไปก่อน ของเขาก็มีป้อมเป็นป้อมอียิปต์นะครับ ของเขาก็โหดเหมือนกัน โอ้นี่เราได้ถึงขั้นยิงบ้านก็เลยเหรอ ใช้ได้ใช้ได้พอเราตั้งตัวแบบนี้ได้นี่โหมด insane เอ้ยไม่ใช่โหมด insane โหมด hard มันก็เหมือนไม่ยากแล้วนะ เอานักเวทออกไปเยอะๆครับ range unit เกมนี้เป็นอะไรที่ OP range up แล้วเหลือ damage เอา damage มาอีก ด้วยความที่เราใส่เปิด ulti ไปทีนึงทำให้เราผ่านยุคนะครับ เปลี่ยนยุคช้ากว่าเขาแต่ไม่เป็นไร เนี่ยไอ unit ธนูเนี่ยเก่ง ถ้าอัพเต็มๆมานี่จัดจ้านมาก ของเขามีป้อมด้วย แต่ไม่เป็นไรเราไม่มีป้อมไม่มีอะไร แต่ก็ไม่เป็นไร ให้เขาเข้ามา <laughs> เขามีจอมเวทมาเหมือนกัน จอมเวทอียิปต์ vs จอมเวทเทพนิยาย เราจะได้เปลี่ยนยุคหรือยังครับ จะได้เปลี่ยนยุคกี่โมง เปลี่ยนยุคโอเค แล้วก็เอาเป็น unit ยิงไกลของเขามาไอ้นี่แหละ ที่เด็ดอยู่ตรงนี้ แล้วก็เก็บตังค์ให้ได้3,500ครับ ulti มาอีกแล้ว ulti มาบ่อยๆแบบนี้เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นี่ไม่สร้าง unit ประเภทอื่นเลยนะเนี่ย มาแต่นักธนูอย่างเดียว นักธนูช่ำๆแค่นักธนูก็เพียงพอที่จะชนะ ในความยากระดับ hard แล้วครับ เขายิงกันทีละ4คนเห็นไหม แล้วมันยิงทะลุ มันจะมี damage บางอันทะลุไปถึงข้างหลังด้วย เราก็เอา support ครับ support range เพิ่มขึ้นมาอีก คราวนี้ยิงทีละ5คน ไม่ตายให้มันรู้ไป ต่อให้เขาเปลี่ยนยุคก็อาจจะสู้เราไม่ได้นะ ยิงทีละ5คน ใครจะมาสู้อะไรกับเราครับ มา อ๋อ เราเล่นกันในโหมดปกติโหมดคลาสสิกนี่มันไม่มีแม่ทัพเป็นบอสใหญ่ เป็นแม่ทัพสุดท้ายหัวหน้าตัวสุดท้าย last boss last unit ด้วยนะ เราหยุดสร้างก่อน เพราะว่าสร้างไปตอนนี้ป้อมก็ยิงเราตาย ค่อยๆเก็บตังค์ไปเรื่อยๆก่อนครับ กิฟฟอนก็มาตายไปเยี่ยม ทีนี้ก็เหลือ support damage แล้วก็เงินตรงนี้ เราควรเอาเงินมาก่อนนะ ถ้าพูดถึงเงินก็สำคัญนะครับ เอาเงินมาก่อน พอได้เงินเดี๋ยวเงินเร็วขึ้น economy คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ เศรษฐกิจ โอ้สุดยอด เขาเปลี่ยนยุคละ แต่เราก็ไม่ถือว่าทิ้งกับเขานานเกินไปนะ ยุคของเรากับเขาก็ไล่เลี่ยการ damage มา โอเค ทีนี้ก็เหลือเงินตรงนี้ 2,000 เขาสร้างเป็น unit ของยุคนี้ออกมาครับ เป็นปืนคาบศิลา ได้ยิงบ้านเขาด้วยเลยเหรอเนี่ย โอ้โห จบตรงนี้เลยไหม ไม่น่าจะจบ เฮ้ย ไม่แน่ ไม่แน่ครับ โอเค ไม่จบ ไม่จบไม่เป็นไร เดี๋ยวรอเขาเข้ามาหน้าบ้านเรา ulti มาถูกเวลามาก รอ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 ให้ stack หน้าบ้านเรายิง ปอแปะปอแปะกันอยู่ตรงนี้ เป็น unit ของเรายืน stack กันแบบนี้แล้วยิงทีเดียวนี้ ก็มันดีกว่านะครับ นี่คือข้อดีของการตั้งรับหน้าบ้าน ยิงกันกี่คน 4-5 คน โอ้โห ระยะยิงมันไกล จบเกมตั้งแต่ยุคนี้เลยก็ดีนะ นี่ไงจบได้ไหมเนี่ย น่าจะจบได้มาเป็นทหารม้า ปืนเขาก็ยิงแล้วโหดเหลือเกิน ได้ไหม ได้กี่โมง อีกนิดนึงเนี่ย จะตายแล้วเนี่ยทหารมาเยอะเหลือเกิน โอเคพอดีกว่า ตั้งรับหน้าบ้านแล้วกัน เขาเปลี่ยนยุคอีกละ กลายเป็นหน่วยพวกนี้มาแล้วนะครับ สงครามโลก สงครามโลก อ่ะเราเปลี่ยนบ้างสิ เชื่อว่าน่าจะจบกันตรงยุคนี้ เงิน 2,000 โอเค ทีนี้เงินเราก็จะไวแล้วนะครับ ปกติก็ไวอยู่แล้ว คราวนี้ก็ไวกว่าเดิม นี่ไงจบละ โอ้โห เลือดไหลยังกับน้ำ เลือดไหลเป็นโลหิต เรียบร้อย ใช้เวลาเล่นไปไม่ถึง 10 นาทีเนี่ย อันนี้ก็คือ Age of War 3 2 4 3 มาจากไหนอีก ภาค 2 จะมา 3 อะไร Age of War 2 ในโหมด hard นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าไปเล่น Insane ดู Insane นี่น่าจะยาก เพราะว่าโลโก้เขานี่เป็นสีทองเลยทีเดียว แล้วก็ตัวอักษรสีแดงแสดงถึงความแบบว่า elegant สุดๆ โอเคครับผมประมาณนั้นประมาณนี้แล้วนี่คือ Age of War 2 เล่นไปเล่นมานี่สนุกนะเนี่ย ติดแล้วเนี่ย เกมนี้ว่ากันไป สวัสดีพี่อาร์มเสมอและเกม Age of War 2ต้องขอตัวลาไปด้วยเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแลถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม